นะครับก็สวัสดีครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะซ่อมเครื่องพิมพ์นะครับตัว Canon นะครับที่เป็นตลับหมึกนะครับ อาการมันก็คือมันไม่ได้พิมพ์นานนะครับ หมึกมันจะแห้งติดตรงหัวนะครับ วิธีการแก้ไขก็มีดังต่อไปนี้นะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็มาถึงวิธีการแก้ไขไอ้ตัวหัวตลับหมึกนะครับที่มันแห้งติดนะครับ เวลาเราพิมพ์นะครับ สีมันจะไม่ออกนะครับ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เราก็ทำการแกะเครื่องพิมพ์ออกมานะครับ ข้างในมันจะมีตัวล็อกนะครับ ตลับหมึกเรากดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นตัวสีขาวๆนะครับ ทีนี้พอเราแกะออกมาได้เสร็จนะครับ มันก็จะมีตลับหมึกอยู่2อันก็คือตัวสีดำกับตัวสีนะครับ ให้ทำการแกะออกมานะครับ ครับเราก็จะเตรียมในเรื่องของตัวน้ำอุ่นนะครับ ก็คือไว้แช่ตลับหมึก 2 อันนะครับ ก็คือเราแช่หัวมันไปเลยนะครับ ใช้น้ำอุ่นนะครับ ถ้าเราใช้น้ำร้อนนะครับ มันอาจจะทำให้พลาสติกมันหดตัวนะครับ จะทำให้เซ็นเซอร์มัน ผิดเพี้ยนนะครับ อาจจะมองไม่เห็นตัวปรินเตอร์ของเรา พอเราแช่เสร็จนะครับ สีนะครับ มันก็จะละลายออกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการไปเช็ดกับตัวกระดาษทิชชู่นะครับ ให้มันดูดน้ำหมึกออกมาจากตลับนะครับ ทีนี้พอเราซับเสร็จนะครับ มันก็จะออกอยู่3สีนะครับ ถ้าเป็นของตัวตลับหมึกสีนะครับ เราเช็ดแผงวงจรนะครับ ด้วยน้ำอุ่นนะครับ ตลับหมึกสีดำก็ทำเหมือนกันนะครับทำการซับน้ำหมึกนะครับ ให้จนกว่ามันจะแห้งนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเช็ดนะครับ ตัวแผงมันนะครับ ที่เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ นะครับ พอเราเช็ดจนแห้งเสร็จนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบนะครับ ตัวตลับหมึกของเราเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่อยู่ในช่องของที่ใส่ตลับนะครับ แล้วก็ตัว ของตลับหมึกนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ที่เสียบเข้าไปกับตัว Canon นะครับ ทีนี้เราก็ลองพิมพ์ดูนะครับ ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ